ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมา ไม่ได้คลิปนานก็เดี๋ยวจะมาเป็นแบบ รีวิวรอกนะครับ ก็เป็นรอกตัวฮิตของค่ายดังนะครับ Shimano นะครับ ตัวนี้เป็น Curado ดี ซี หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นหมุนซ้ายนะครับ ถ้ารหัสหมุนขวาก็จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หมุนซ้าย หนึ่งห้าหนึ่ง เอ็กซ์ จี ตัวนี้ เอ็กซ์ จี จะเป็น อันนี้ให้ความรู้สำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่มเล่นรอกนะ เอ็กซ์ จี จะเป็นรอบแปดครับ เอ็กซ์ จี รอบสูงนะครับ เอช จี จะเป็นรอบเจ็ดนะครับ ส่วนส่วนถ้าเป็น หนึ่งห้าหนึ่ง ธรรมดาก็เป็นรอบหกนะครับ ตัวนี้จะมีรอบหก รอบเจ็ด รอบแปดนะครับ ตัวนี้เป็นรอบแปด ดูข้อมูลของรอกนะครับ อัตราทดตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ กำลังเบรก ห้า กิโล น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับ แต่ตัวจริงไม่หนักนะครับ ถือว่าไม่หนัก ลูกปืนหกบวก หกบวกหนึ่งนะครับ ก็คือ หก ลูก แล้วก็กันกลับ หนึ่ง ลูกนะ แล้วก็หมุนแขนหนึ่งรอบครับ สามารถเก็บสายได้ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายเขื่อนมากๆครับ ไปปั่นบัตเบดเนาะ หรือว่าปลาช่อนผิวน้ำบ้านเราครับ ก็เป็นงานผิวน้ำ ผิวน้ำเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเคาะเคาะปักนะครับ อ่า เอ็กซ์ จี เป็นรอบแปดรอบสูงนะครับ ก็ ความจุสายก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าความจุสายส่วนใหญ่เราก็ ไนลอน ไนลอนส่วนบ้านเราจะใช้เป็น พี อี นะครับ ก็ ก็เหลือๆอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวมา unbox เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาตัวรอกเก็บก่อนนะครับ ภายในอะครับ ก็จะมี Shimano ตัวก็จะมีน้ำมันมาให้หนึ่งหลอดนะครับ น้ำมันตัวนี้ก็ไว้หยอดหลังจากออกทริปออกอะไรครับ ไว้หยอดทุก ทุกจุดที่มีการเสียดสีครับ แล้วก็จะเป็นใบประกันของบริษัทมอนโกลี่ครับ อ่า แล้วก็เซ็นชื่อไว้ ต่อไปก็เป็นใบเหลืองนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เป็นเขาเรียกใบเหลืองครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้สนใจมากครับ ส่วนใหญ่ก็แกะกล่องเอารอกขึ้นสายตีนะครับ เดี๋ยวไปลอง test ชิปให้ดูด้วยครับ ของ ดู ดี ซี ก็เป็น เอ่อ เอกสารนะครับ แล้วก็ไดอะแกรมครับ ก็ตอนนี้ก็จำเป็นนะครับ เวลาอะไรหายอะไรแล้วก็ เวลาไปบอกช่างหรือบอกอะไรแล้วก็ มาเลยว่าเราต้องการเลขไหนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นเฟืองนะครับ ตัวนี้เฟืองก็จะเป็น ห้าหกแปดแปด ก็แล้วก็ แจ้ง แจ้งไปที่บริษัทประกันเลยนะครับ ก็หมดแล้วครับ ก็ ต่อไปก็ไปดูรอกครับ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ จัดไว้ให้สวยงามครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอกเลยครับ มาดูตัวจริงครับ หน้าตาสวยงามจริงๆครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยครับ ครับ เอาไปเปิดไฟมาแล้วครับ ก็ดูตัวจริงดูคร่าวๆครับ นี่สวยสดงดงามครับ ตัวนี้ได้มาจากพี่ในกลุ่มนะครับ แบ่งให้มานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน ต้นๆนะครับ หาได้ครับ ถ้าจะซื้อตามร้านก็จะประมาณ ห้าพันห้าร้อย บวกครับ ถามว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไหมนะครับ ผมว่าช่วงนี้คุ้มมากๆ โอ้หมุนนี้ อ่า ข้อมูลของเจ้าตัว Curado ดี ซี นะครับ สิ่งที่ให้มาก็จะมีเป็นตรงนี้ครับ เฟืองนะครับ เป็นไมโครโมดูลนะครับ ก็จะเป็นเฟืองโหดของ Shimano ครับ ที่จะหมุนเนียนมากครับ นุ่มมือรู้สึกเหมือนไม่มีเฟืองครับ เป็นเฟืองละเอียดยิบ ตัวนี้เป็นเสียงชิปนะครับ ชิปทำงานปกติครับ เดี๋ยวขึ้นสายลองไปตีให้ดูด้วยครับ เจ้าตัวเลขปรับแม่เหล็ก ปรับหน่วงอะครับ ไม่ใช่ปรับแม่เหล็ก ปรับหน่วงของเจ้า ดี ซี นะครับ ปรับง่ายมากครับ แค่เราปรับคอนสปูลก็เป็นปกตินะครับ กึกกึกนิดเดียว ส่วนตัวเลขนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่ง เลข อ่า มีเลขหนึ่ง ให้มองชัดๆ แล้วก็เลขสองนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะตีเลขสอง ไม่ก็เลขหนึ่งอะครับ เลขสามนะครับ แล้วก็เลขสี่ มีแค่สี่เบอร์ครับ ง่ายมากๆครับ เจ้าคือรอก ดี ซี เป็นรอกที่ตีง่ายครับ แต่ก็จะตีอั้นๆหน่อย เพราะมันเป็นหน่วงไฟฟ้าเนาะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด แล้วก็ถ้าเลื่อนต่อไปก็จะเป็น Open ครับ Open ก็ เวลาเปิดนะครับ ก็ต้องกดสปูลไว้ครับ กันสปูลหล่นตกเสียหายนะครับ กดสปูลไว้แข็งตะแคงรอกขึ้นมา หงายฝาขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ดันลงไป เบาๆครับ โอ้ ยังไม่เข้าล็อกเลย โอเค ให้มันดังกึกนะครับ เปิด Open แล้วก็ ดัน ดันลงมา ดันลงมา ก็ค่อยๆเปิด เปิดออกมาจะเห็นตัวชิป ดี ซี ของมันนะครับ เป็น อะไรครับ อะไรสักอย่างเนี่ย เป็น เป็นชิป ก็หลายคนก็ถามว่ารอก ดี ซี นะครับ สู้น้ำได้ไหม รอกมันก็เป็นสิ่งที่คู่กับน้ำนะครับ กันแน่นอนครับ มีซีลกันน้ำมาเรียบร้อยครับ แต่ว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีนะ อันนี้ผมจะขออนุญาตคว่ำไปนะครับ โอเคครับมาดูเจ้า spool spool ดี ซี ก็จะเป็น spool ที่ไม่เหมือน spool ไหนเลยครับ ก็ ระบบ ดี ซี ก็จะแบบ เขาจะ spool จะหมุนครับ เพื่อที่จะทำให้ ตัวเส้นลวดด้านในครับ มันจะมีแผงวงจรอยู่ในนี้ครับ มันทำให้สร้างกระแสไฟฟ้าแล้วก็วิ่งขึ้นมาใน ในตัวนี้อีกทีครับ จะทำให้เกิดเป็นเสียงแล้วก็จะ ลื่นขึ้นนะครับ ก็แบบ เป็นเทคโนโลยีของ Shimano ที่สุดยอดมากๆครับ ก็เป็นคู่ปรับของ Daiwa นะครับ ก็ส่วนตัวผมใช้ Daiwa เนาะแต่ว่า Shimano เนี่ยต้องยอมจริงๆครับ เรื่องความทนความเนียนครับ Curado ดี ซี เนี่ยถ้าเราใช้ดีๆนะครับ อยู่ยาว สามสี่ ปี ห้า ปีเลยครับ หกเจ็ด ปี แปด ปีก็อยู่ได้ครับ ก็ จะประกอบกับที่เดิมนะครับ ถามว่าคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไหมต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆครับ อยากจะซื้ออยากจะสอบถามอะไรก็ทักมาที่ เฟซบุ๊ค ส่วนตัวได้ครับ อยู่ด้านล่างลิงก์นะครับ ตัว Star Deck ก็มีเสียงครับ ตัวนี้เบรก จะทดสอบกำลังเบรกของมันนะครับ แน่นกึกครับ แน่นมากครับ ปรับอีกครับ ห้ากิโลครับเหลือๆครับ ชโดนี่วัวตายควายล้มเลยนะครับ มาดูความลื่นของ spool นะครับ อันนี้คือ ยังไม่หยุดหมุนเลยนะครับ ดูครับ ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ โอเคครับ หยุดแล้ว เดี๋ยวจะไปขั้นตอนการ ขึ้นสายลองตี test chip นะครับ อาจจะ test ระยะไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับ สวยงาม สวยสดงดงามนะครับ งามจริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ตัดไปตอนขึ้นสายลองตีนะครับ สายที่ผมจะลองใส่ก็เป็นสายมาตรฐานขนาดมาตรฐานทั่วไปที่นักตกปลาทุกคนก็คงจะใช้ในการตีปลาช่อนนะครับ ก็คือ พี อี สอง นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเลยครับ